สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำภาพของเรานะครับให้เป็นภาพแบบให้มันดูเหมือนมีมิติอ่ะแล้วก็จะมีแบบมีเงาของมันออกมาแบบนี้นะครับแบบให้มันดูมีมิติแล้วมันก็จะดูแบบมีเงาสวยงามแบบนี้เลยนะ ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำไงไปลองดูเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต Lower Third Social Media ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับวิธีการทำเนี่ยอืมไม่ยากเลยนะแต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสวยงามเลยนะอ่าก็มาที่ไทม์ไลน์ของเราผมให้ดูเป็นคลิปนี้ก่อนละกันอ่าเป็นคลิปตัวอย่างแล้วกันนะเอาคลิปนี้แหละแล้วก็วิธีการทำเนี่ยอ่าผมเอามาไว้บน background อย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือแค่ background เฉยๆนะ แล้วก็ผมลากภาพมาวางทับไว้แค่นั้นเองนะ แล้วก็อันดับแรกเลยอ่ะให้เพื่อนๆทำการย่อวิดีโอของเราลงไปนะ ย่อก็คือกดที่ตัวคลิปนี้แหละ แล้วก็ทำการย่อลงอย่างนี้ ย่อลงไปใน ขนาดที่เพื่อนๆต้องการอ่ะผมย่อไว้สักประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อาจจะเลื่อนขึ้นไปด้านบนสักนิดนึงนะ ไว้เผื่อด้านล่างเนี่ยเราจะทำเงาให้มันสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นั่นแหละ พอเลื่อนขึ้นไปหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะ ปุ่ม Alternate อ่ะ แล้วก็กดค้างนะ แล้วก็ดึงขึ้นไปอีกคลิปหนึ่งก็คือการ Copy นั่นแหละ Duplicate มันคลิปมันขึ้นมานะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับ หา Effect เราจะใส่ Flip มาแล้วกัน F L I P Flip เราจะใส่เป็น vertical flip นะ ให้เพื่อนๆลากมาใส่ตัวด้านล่างนะ ลากมาใส่ตัวด้านล่าง แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเลื่อน position ของตัวคลิปด้านล่างเนี่ยเลื่อนลง อ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นการ flip ละ อ่า เราเลื่อนมาให้มันชนกันอย่างนี้นะ เลื่อนมาให้ชนกันอย่างนี้เลย พอชนอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาใส่เอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆหานะ blur B L U R แล้วก็หาคำว่า Gaussian blur นะ ลากตัวนี้มาใส่ปุ๊บ แล้วให้เพื่อนๆปรับ blurriness นะ มาที่ Effect Control นะ ปรับ blurriness ไปสัก อ่าลองปรับดู ให้มันเบอร์เบอร์อ่ะ เอาสัก ร้อย ก่อนแล้วกัน อ่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็ให้เพื่อนๆกดตัวนี้ด้วยนะ repeat edge pixel อ่ะ กดไปด้วย มันจะได้แบบเบลอทั้งขอบด้วย หรือใครคิดว่าเบลอน้อยไปเบลอเยอะไปอย่างเงี้ย ลองปรับกันดูนะ อ่าผมปรับสัก ร้อยสามสิบ แล้วกัน อ่าประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมลองเลื่อนลงอีกหน่อยดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ เราเลื่อน เลื่อนอย่าให้มันเห็นเส้นสีขาวนะ แต่เราก็อย่าให้มันทับกันเกินไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดทับกันจนเกินไปเนี่ย ทับเยอะเกินเนี่ย มันจะทำให้ภาพมันไม่ตรงกัน หมายถึงว่าภาพรอยต่อที่ชนกันเนี่ย มันจะต้องเป็นภาพเหมือนกันน่ะ เออ มันจะต้องเป็นภาพให้เหมือนกัน แล้วก็เลื่อนให้มัน อ่า ไม่ให้มันเห็นสีด้านล่าง background ของเรานะ เลื่อนให้อีกนิดนึง อ่า อย่างเงี้ยพอละ พอได้อย่างงี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เพื่อนๆมาดูในส่วนของ opacity นะ แล้วก็ เออเรายังอยู่ที่ตัว layer ด้านล่างนะ layer ด้านล่างก็คือตัวคลิปที่เป็นเงาสะท้อนเนี่ย ไอตัวเงาสะท้อนเรายังอยู่ที่ตัว layer นี้อยู่นะ ให้เพื่อนมาที่ opacity นะ กดตรง mask ของตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะ create four point polygon mask ตัวนี้นะ กดไปเลย แล้วก็อ่าตอนนี้ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมย่อลงหน่อยก่อน อ่า มันไป แมสอยู่ด้านล่างนะ ถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยแมสอยู่ด้านล่างเพื่อนๆก็ย่อลงมาหน่อยนึง แล้วก็ทำการเลื่อนไปเลื่อนไปอย่างนี้เห็นไหมทำการเลื่อนมาให้มันแบบตรงช่วงรอยต่อให้มันที่มันชนกันอ่ะอ่ะซูมขึ้นมาหน่อย แล้วก็ทำการเลือกแค่มุมนี้ก่อนนะ เลือกเวลาเลือกเนี่ยเราจะเลือกแค่มุมใดมุมหนึ่งก่อนนะ ก็คือเลือกทีละสองจุด แล้วให้เพื่อนๆกดชิปค้างแล้วก็ลูกศรซ้ายมือที่คีย์บอร์ดเลื่อนไป ให้มันกินซ้ายขวาให้มันหมดอ่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ดึงเอาเองก็ได้ แต่ต้องดึงระวังหน่อยนะ ตอนดึงเนี่ยกดชิปค้างด้วยนะ อ่า แล้วก็ด้านขวาด้วย ตอนดึงกดชิปค้างอย่าให้มันเบี้ยวนะ อ่า ถ้ามันเบี้ยวเยอะก็ไม่ค่อยดี แต่เบี้ยวนิดๆหน่อยๆผมว่าไม่ค่อยมีผล เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เบลออยู่ดี อ่า แล้วก็ด้านบนล่างด้วยนะ อย่างเงี้ย ดึงขึ้นไป ดึงทีละสองจุดนะ ดึงไปอย่างงี้ แล้วก็เราอาจจะเลื่อนลงหน่อยนึง อย่างนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีรอยชนกันทั้งสองคลิปเนี่ย ผมจะเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึง อ่า ให้มัน ให้มันไม่เห็นรอยด้านล่างอ่ะ ไม่ให้มันเห็นรอยชนกันอ่ะ อันนี้เรายังแมสอยู่นะ อันนี้แมสอยู่ พอเราแมสเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาปรับ mask feather ให้เพื่อนๆทำการแมสให้ได้คล้ายๆของผมก็ได้นะ เราปรับ mask feather นะ เลื่อนไปทางขวามือ อ่า เห็นไหม เห็นไหม อ่า หรือใครจะไม่ต้องฟุ้งเยอะขนาดนี้ แต่เลื่อนแมสให้มันขึ้นบนไปอย่างนี้ อ่า ให้มันดูแบบมีอะไรอ่ะ ให้มัน ดูพอมีอะไรแค่นี้ แต่เพื่อนๆอย่าไปแมสลงล่างเยอะนะ ถ้าแมสลงล่างเยอะเนี่ย ผมว่ามันมันคมเกินอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราเราจะย่อมันอ่ะ เราจะไปทำ ทรี ดี ให้มันอ่ะ มันจะขาด เราอย่าให้เงาเนี่ยมันคมจนถึงขอบของคลิปแล้วกัน เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราอย่าให้เงาของวิดีโอที่เราทำเนี่ยมีขอบคมถึงสุดของคลิป อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย ไอ้เส้นปะนี้เนี่ย เออ เอาให้เส้นปะนี้เนี่ยอย่าอยู่เกินกรอบของคลิปเราละกัน เส้นปะที่เราทำ mask feather เนี่ย เออ ประมาณนี้ เนี่ย ให้มันได้แค่ประมาณเนี้ยก็พอเต็มที่ แต่อย่าให้ไอ้เส้นปะนอกสุดเนี่ยเลยออกไปด้านล่างอย่างนี้ เออ ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบหลอกๆเกิน แต่ถ้าเกิดอยู่ด้านบนเท่าไหร่อ่ะ ได้หมด อ่า แต่ผมไว้สักประมาณนี้แล้วกัน ให้มันแบบพอดูมีเงาเงาอ่ะ เออ พอดูมีเงาสะท้อนน้อยๆหน่อยๆอ่ะ ประมาณนี้กำลังสวยอ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนเลือกทั้งสองคลิปนี้นะ แล้วคลิกขวานะ แล้วเลือกคำว่า Nest นะ แล้วก็ตั้งชื่อไป ผมตั้งไป ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน เอาง่ายๆ พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับ หา Basic ทรี ดี อ่ะ ลากมาใส่ปุ๊บ อ่า แล้วก็ทำการหมุนในส่วนที่เพื่อนๆต้องการจะหมุนน่ะ จะทิวหรือจะ Survival ก็ได้นะ อ่ะ แต่ผมจะปรับไอ้แบบแนว แนวแบบแนวแกน X แล้วกัน อ่ะ อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมอ่า เริ่มสวยไหม มันจะแบบดูมีมิติขึ้น อย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแมสที่มันเลยขอบอะ แล้วถ้าเกิดขอบมันคมอะ ถ้าเกิดทำการหมุนหรือทำการอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบมาชนแล้วมันดูมีเหลี่ยมๆอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ค่อยเนียน อ่ะ ผมว่าประมาณนี้กำลังดี อ่ะ แล้วก็อาจจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะ อย่างเงี้ย จับให้กึ่งกลาง หรือจะขยับซ้ายหน่อยขวาหน่อยแล้วพื้นที่ว่างเราอาจจะวางข้อความ อาจจะวางอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้ อ่า อย่างเงี้ย เราอาจจะเลื่อนชิดขวาหน่อย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะขึ้นรายละเอียดสินค้า หรือเราอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ได้หมด หรืออาจจะแบบทิวสักหน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อ่ะทิวมันอาจจะไม่ค่อยเข้าอ่ะผมปรับทิวไว้ศูนย์แล้วก็เออหมุนอย่างเงี้ยสักยี่สิบอย่างเงี้ยแล้วก็ลอง play ดูนิดนึง เห็นไหม เออ ให้มันแบบดูมีอะไรพออ่ะเออให้มันพอดูมีอะไรสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ